เริ่มฮะ
สวัสดีครับ
เริ่มถ่ายแล้วนะโอ้โหแหลก
สวัสดีครับ
เปิดมาต้องคำว่าแหลกนะ แหลกคำเดียว
ต้องแหลกแน่นอน
ขอใครเปิดเซิร์ฟอะไป
ขยัน
นั่นเดี๋ยวละค้างอ่ะ
ไม่ค้างไม่ค้างโอ้
เฮ้ย นะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ช่างมันไม่ต้องปิด เอ๊ะเดี๋ยวปิดทูมันนี่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ปิดทูมันนี่
ปิดผมวันนี้ทำไม
นะไม่เปิดก็ได้วะ
เอ้ยปิดก็ได้
เอ้า
ปิดทูมันนี่แล้วนะฮะ วันนี้มาเล่นแบบเกาะร้างนะฮะ เป็นคลิปที่2นะ
ซึ่งถ้าเกิดคุณเห็นดาบใน texture pack ผมคุณจะคิดว่าผมบ้าไททันนะฮะเพราะผมบ้าจริง
แล้วไอ้ก็คือเด็กมันกลาง
ไม่ต้องนี่ของกู
ไอ้เฮ้ยแป๊บปรับโอเคระดับ hard นะฮะ
เอาจริงเล่น full screen แล้วแม่งมองลำบากไงไม่รู้อะ
ตัดไม้ไป
โอ้โห
ตัดไม้ไป นะถ้าคุณเห็น2จอไม่ต้องคิดมากนะ นี่คือถ่ายคนละจอเลยแล้วผมก็จะเอามาลงเป็นแบบ2จอ
ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าถ่ายหรือเปล่า
ให้เห็น ไอ้ชั่ว ให้เห็
ถ่ายแล้วมั้ง
นการกระทำนะให้เห็นการกระทำว่าเขาทำอะไรกัน
อ่ะกดผิดโน
ทำอะไรเนี่ย
ถ่ายอยู่ โอเค
นะเฮ้ยนนท์เอาพื้นเนี่ยพื้นตรงนี้ออกให้หมดเลย
นะ
อย่าเพิ่งเอาหญ้าออกนะอย่าเพิ่งเอาหญ้าออก
โอ้ย ยุ่งยากไปจ้ายุ่งยากเกินยุ่งยากเกินช้าไปไม่ ถนัด
วันนี้เราจะเล่นแบบ Adventure Achievement เราไม่สนนะฮะ เอาไว้ทำอะไรมั่งเราไม่สนเฮ้ยนนท์ทำไมใช้ไม้เปลืองขนาดนี้
ก็ใช้เปลืองไง
sapling ไม่เคยจะดู โอ้ถ้าไม่ตกนี่ร้องไห้เลยนะโอ้ตกแล้ว นะฮะ โชว์ได้ ตกมา2อันเลย เดี๋ยวไปปลูกกันก่อน เอาทรายมา
ไรเดอร์นะ channel เรา add เองแล้วนะ
เรายังไม่ได้รับเลย
แนวเองเข้าไป
เรายังไม่รู้เลย นะต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มันต้องมีประมาณนี้ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ แหกเลย อ่ะไม้ไม่พอด้วยนะตายแล้วไง
ก็บอกแล้วไงอย่าใช้ไม้สิ้นเปลือง
อ๋อไม่ไหวจริงกดตก เริ่มแหลกแล้ว
เฮ้ยนนท์มีสติ๊กไหม
มีสองอัน
ขอ 2อัน จะไปขุดหิน เราปล้นเลย ไม่ต้องคิดมากว่าทำไมมัน
อ๋อผมขอไม่เล่น full screen ดีกว่าครับกระตุก
เราก็จะเล่นแบบฝนตกไปอย่างนี้แหละ มอนไม่เกิดด้วยอ่ะ เอาเด
เอ้ามึงปรับพี่ฟูเหรอ
ปรับฮาร์ด
เอ้า
แต่มอนมันไม่เกิดอ่ะดูดิ
ก็เดี๋ยวก็เกิดเองอ่ะ เพราะตอนนี้มันยังไม่มืดนะเอาจริง
ฝนตกเฉยๆ ถ้ามอนเกิดนี่โอ้โห ตายของตกนะฮะ creeper ระเบิดไปนะฮะ
ๆเรายิงแทง อ๋อใช่วันนี้เราอยู่ใต้ดินก่อนดีไหม
เอ้ยใต้ดินก็มี spawn นะ ผมสำรวจแบบมาดีแล้ว ประเด็นอะผมกลัวตายอย่างเดียวอะตายของตก
อืม
หรือว่าตายแบบของไม่ตกดี
นะฮะ
เอาตายของตกหรือไม่ตก
ได้เกมรู้เนี่ย
เอางั้นเอาตายของไม่ตกอย่างเดียวนะ
นะฮะ
ตายของไม่ตกอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็ตกข้างล่างนี้ด้วยเอาให้มันเท่ากัน เปลี่ยนจากทรายเป็นดินให้ผมครับ แต่อย่าทุบตรงต้นไม้นะ
ไม่ต้องอะตรงนี้มันก็มีเนี่ยบล็อกหญ้าเนี่ย
ก็ใช่ไงเนี่ยหมายถึงอย่าทุบตรงนี้ อย่าทุบตรงนี้
เออแล้วเกิดทุบอ่ะ
ทุบก็ต้องปลูกใหม่เดียว
เออ
แล้วก็เอาทรายออกเปลี่ยนเป็นหญ้าแทน
คราวนี้จะเกรียนไหมเนี่ยเหมือนคลิปสอง
ไม่ไม่เกลียนไม่เกลียนนะ เราจะเล่นแบบ
ถ้าเกรียนละโดนอ่ะ
เราเล่นแบบดีๆเอานนท์ผมช่วยให้คุณอันนี้หน่อยนะฮะ เอาดิน
ถ่าย ทีละเมาส์บักเลยแม่งกระพริบรัว
แล้วผมก็จะลงเหมืองแล้วนะฮะ ลงเหมืองทางไหนดีทางนี้แล้วกัน ทางนี้นะ
อืม
เอาเป็น2ทาง 3 เก็บทรายไว้
ว่าขุดเป็นวงกลมจะดีกว่าไหม
ไม่เอา หรือเอาดี เอากลมก็ได้
จำ งั้นขุดเลย
ไอ้
เอ้ยอย่าขุดตรงนี้
ไข่ขุด เอาขุด เอาโหคนละกลมแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมฝากคนขุดดินไปให้หมดด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขุดตรงนี้ กลม อุ้ย กลม กลมจริง
คมจริงๆเลยอะ
ถ้าเจอดินขุดดินให้หมดนะฮะ
ว่ามึงกลมแบบแปลกๆว่ะไรเด้อ
กลมแล้วนะ แค่ก็กลม
มึงทำกลมพิลึก
ก็กลมแล้วเนี่ย หรือไม่กลม
อ้าวแล้วพี่แงกอะ
เดี๋ยวอยู่นี่
อะไม่มีอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวขุดอะไรเนี่ย
ก็วงกลมไง
โอ้โหนั่นโคตรกลมเลยข้างล่าง
มันยังขุดไม่เสร็จ
แต่ขอครับก่อน
รีบไปไหนรีบไปไหน โอ้โห
โอ้ย
เอา ลงมาดีๆไม่เป็นใช่ไหม
เออมันต้องลงแบบมีสไตล์
เอาแล้วเอาไม้มาจากไหน
อ๋อมีไม้อยู่5 อันเมื่อกี้ก็เลยมาครับ stick พร้อมกับทำเป็น pickaxe เลย
ทีม work work จริงๆ
work ไง work งานไง
work นาโน โนล่า นะฮะเราจะลงเหมืองลูกเดียวเราจะไม่ทำอะไรแล้ว
เออแล้วเกิดตอนกลางคืนนะเอาท็อตมาจากไหน
มันหาโคยังไม่เจอเลยเนี่ย
ก็ต้องไม้ไงกับไม้เกียง
โห คุณคิดว่าต้นไม้โตแล้วหรือ
ถ้าโตก็ดีจะได้ขึ้นเป็นเหรียญ
อยากให้มันโตมากเลยตอนนี้
เออ เอออะไรเด้อ
ยืนบล็อกไหนกูทุบบล็อกนั้น
เออ
นนท์ยังเหลือสติ๊กอยู่ไหม
อ๋อเหลือสอง
งั้นผมขอหน่อยเดี๋ยวผมจะไปครับ pickaxe หิน
ขอหน่อยให้เสี้ยวหนึ่งไม่ให้หนึ่ง
นี่เจอทำแล้ว
อ้าวโยน stick ลงไปข้างล่าง
ชัว ลงมาเก็บเลยลงมาเก็บ
ใครอยากได้ก็ไปเอาเลย
โอ้โห สวัสดีครับโหน่ากลัวมากอุ้ยอุ้ย
เอ้า
อุ้ยอุ้ย
ไรเดอร์ตก
อุ้ยอุ้ยขึ้น
โอ้เมื่อกี้มันขึ้นมาแล้วพี่มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้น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 อุ้ยโอ้โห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 
ไอ้มัน ลง พุดพุด
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
พุด
เฮ้ยอย่าเอาดินดิอย่าเอาดิน
โอ้
สู้กับวะสู้ดิครับคุณสู้เป็นเบ้าสู้อ่ะ ไฟอ่ะไฟอ่ะไฟ เนี่ยสู้สู้อุ้ย
สู้ไม่เป็นแต่คลิกซ้ายใส่มันเป็น
งั้นผมฝากคุณด้วยนะคุณ Zero เอาหินมา
เอ้า pickaxe พังพอดีเลยเว้ย
เอาหินมาด้วยนะฮะ
เอ้ย แหลกแล้วเริ่มเออ แป๊บนะฮะก็เริ่มกระตุกแล้วเออ อ่ะอ่ะอ่ะเอาไทนี่เลย เอ้ยกดผิด เออ
เดี๋ยวครับ pickaxe หินให้2อันนะโป๊ะโป๊ะ
รอบตกอ่ะ
แล้วก็โป๊ะ เอาไป
เอาไปโยนหินให้กู
<laughs> โยนผิด คุณก็รู้ว่าช่วย
เออ
คุณมีปัญหา
โยนโดนเลยอู้เสียวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโอ้
ไอ้นนท์ไม่ได้ปิดนะเว้ย
รู้แล้ว
เป็นยังไง
ดีนะไม่ได้ระเบิดตรงทางมันระเบิดในถ้ำ
อุ้ยแล้วก็ skeleton เอ้ยนนท์เอากระดูกมันมีไหมกระดูกอะ
ไม่มี
อย่าใช้พี่แอคตบสิ
ไรเดอร์ช่วยด้วยช่วยด้วยทางแหวง
เฮ้ยเอาเร็ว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 โอ้ยทิ้ง หอยเอ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวไอ้เขียวอย่านะเขียวอย่านะเขียว
อย่าตายนะไรเดอร์
ไม่ทันแล้วอู้หูแอะ ไอ้นนท์ขึ้นมา spawn point กันนะ เราลืม spawn point ไปเลย
เกิดตรงน้ำอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ไม่ออกจากเซิร์ฟเลย
ไรเดอร์ทำไงดี เฮ้ยไรเดอร์เตรียมดึงกูหน่อยดิ
โอ้โห ดึงอะไรกันหน้ามึง
เร็วรีบดึงเร็ว
อยู่ด้วยกันนะจะดึงทำไม
ฮะ เฮ้ยได้กระดูกแล้วเย้
เฮ้ยนนท์นนท์นนท์เร็ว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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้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 วย
ไม่เจอ
อุ้ยมึงมาเก็บของมามึงมาเก็บ
เอวจ้า รอดแล้ว เอาตัวรอด
มา spawn point กัน
เป็นยอดดี
อ่ะ spawn point
โอ้ไรเดอร์ดึงมากระตุกเลย
โอ้รู้ไหมผมไปเก็บเหล็กไปเก็บอะไรมาเนี่ยด้วยความยากลำบาก
เป็น default แล้วกัน
ไปปลูกต้นไม้กัน คุณปลูกต้นนั้นเดี๋ยวผมปลูกต้นนี้เอง โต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 แล้ว
นะ ไรเดอร์
เยี่ยมครับ
มีข่าวร้ายว่ะ
ทำไม
มันไม่ขึ้น
ไอ้ต้นไม้ยังช่วย โอ้รู้ไหมโอ้โหลำบากขนาดไหนก็จะได้มาเนี่ยกระดูกเนี่ย เฮ้ยอย่าตบให้ sapling มันร่วงเอง ต้
ไม่จะตกแล้วโดดเข้าไป
นนั้นก็ไม่ใหญ่เลยอะ
เออได้ให้มาอยู่3บล็อกป่ะ
สี่
โอ้โหเฮ้ยไรเดอร์มาทำ
นี่โตแล้ว
เกตโอ้โหสูงด้วย
เหลืออันสุดท้ายครับเหลืออันสุดท้าย
เนี่ยอันเนี้ยกูใช้3อันแม่งไม่โตแต่ไรเดอร์ใช้ตรงนู้น2แล้วมาเพิ่มนี้1ก็โตเลยเว้ย
เออสอง
ก็2ไง
สองสองโอ้ย เอ้ยไม่ใช่สองดิสามพูดผิดเหลืออันสุดท้าย นะ ปาปาปาดีปาปา
อยากได้แสงสว่างมาก เอา sapling มาเผาได้ไหม
มาอย่าไม่สำคัญ ไปหาโคซะมาช่วยกันขุดทรายหน่อย
ครับมีคนทักช่างมัน มีคนทักปล่อยไปก่อน
นนท์มาช่วยกันขุดทรายหน่อย
กูไฟอ่ะ
เอาหินอะมีไม้อยู่ปะ
ไม่มี
เออเดี๋ยวไปหามาให้
เที่ยงแล้วไรเดอ
โอ้โห sapling
ร์ตอนนี้ต้องการโคอย่างมาก
เฮ้ยไม่เป็นไรมันยังไม่เกิด
ใครจะลงไปลุยอ่ะข้างล่าง
เดี๋ยวตูลงไปเองเสียสละ
ไม่ทันแล้วกูจะลงแล้ว
นั่น เอากล่องแค่อันเดียวพอนะ ประหยัด นิดนึง
ตายไปตายวะ
งั้นก็ขอให้ตายนะฮะ
โอ้กูตาย ตายแน่งานนี้ต้องการโค อยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยนนท์อย่าใช้เหล็กนะอย่าเพิ่งใช้เหล็กอย่าเพิ่งใช้อะไรเลย
ตอนนี้ต้องการโค อ้าว ไรเดอร์เสียชาติเกิดตกจากที่สูงตาย
เอ้ยมีไม้ก็ใช้แบบประหยัดประหยัดหน่อยนะ
นะ
มีดินไหมเอ่ย
skill ขึ้นมา เฮ้ยไรเดอร์เราล่อขึ้นมาให้ เดี๋ยวให้ไรเดอร์จัดการ มาพี่กระดูกขึ้นมาเร็ว
เดี๋ยวขอคราฟดาบก่อน
ขึ้นมาแล้วอ่ะ
รีบไปไหน
นี่ไง ขึ้นมาแล้ว เด้อ
เสียงมาแต่ไกลครับ นาย โจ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 เอ้ยกระดูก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 
ได้ดูด้วย
ได้ เราจะลงไปไฟแล้วซอมบี้สวัสดีสวัสดีซอมบี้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  นี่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 ขึ้นมาเข้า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 มาไอ้อาจะมาอะไรตอนนี้โอ้โหจูจูจ้า โจลาจาจาลาโจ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 เอ้ยจะเก็บกระดูกให้ได้ เอ้ยเลยคือไม่ได้คือไม่ได้เดียว
โอ้
เราได้กระดูกมา5 อันนะฮะ
ตอนนี้ต้องการโคมากกว่ากระดูก ไม่ใช้ดาบครับใช้ pickaxe ฆ่า
มันเปลืองไหมเนี่ย
เอาเฮ้ยแต่ถือว่าแรง
เฮ้ยนนเจอโคแล้ว
ไหนเฮ้ยล่วงมา
ใช้ pickaxe ไม้ให้มันแบบคุ้มๆหน่อยฮะโอ้โหเจอโค ยิ้มเลยอ่ะ
แล้วชาตินี้ฝนจะหยุดยังอ้าว อ่ะหยุดแล้ว
หยุดเลย <laughs> หยุดเลย โอ้ นนผมเจอโคแล้ว
อือฮะ โอ้โหขุดตรงนี้เลย
เอ้ยอย่าใช้หินดิใช้ทรายครับ ประหยัดหน่อยประหยัดอ้าว ไอ้ชั่ว
<laughs>
มืดเลย โอ้โหโคโคโคโจ
อ่ะอ้าว
ออนกันลีน่าอะไรกันนักหนาวะเนี่ย
เดี๋ยวรีบประโคขึ้นมา
รีบใช่ไหมบอกให้ไปขุดดิน
ไม่ใช่การใช้แรงงานครับ
ขุดดินไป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 ขุดดิน
<laughs> จู่ๆเอาดาบ เครื่องย้ายสามมิติมาตีกูอะ <laughs> ลองตีกูอีกทีดิเลยได้เหลือครึ่งหัวใจ
ไม่จบเลย <laughs> ลอง นะทุกคนเป็นพยานนะครับเขาให้ผมลอง เอาดินมาปู
<laughs> แหลกเลย กูเห็นทรายลอย
นะฮะ นายเล่นซนต้องเป็นแบบนี้นะฮะ
อะ เออเลยครับ
เล่นอะไรเนี่ย
วางผิด
อ้าวลื่นแล้วเหรอ
เออลื่นแล้ว
โอ้โหทำไมเซิร์ฟ
ดูดีอะเนี่ยก่อล้างอะ มีถังไว้ทำอะไรอะ เออปากแห้งในน้ำ
บอกให้ช่วยกันปูดินแม่งไม่เคยเลย
อ้าว ไม่ช่วย เอาแล้วโคอยู่ในตัวเองเหรอ
อือฮึเออว่ะลืม
เอามาใส่ในกองเร็ว
ได้แผ่นซีดีมาด้วย นี่ก็มีสติ๊ก นี่แม่งบังอาจจะละโต เรามีเนื้อซอมบี้อยู่3อัน เฮ้ยนนท์ช่วยเอาดินมาปูหน่อยเร็วๆนี่
แป๊บนึง
ไว้ในกล่องนะ
เออ
เดี๋ยวขุดให้เจ้าต้องปู ปูแบบให้เป็นพื้นสี่เหลี่ยมก็พอข้างล่างเอาเป็นทรายนะ นะฮะนี่เฮ้ยหาคนเล่นเพิ่มเปล่า
เออ
ว่าเอามา
เด้อ
เฮ้ยเอาไอ้ดำมาดิไอ้ดำ
โอ้โอ้โอ้
จะฮู้ทำไม นั่นไง กูว่าแล้วโอ้แล้วทำอะไรเพื่อนผมทำอะไรเพื่อนผมมา ไม่สวัสดีครับ skeleton skeleton เมื่อกี้คุณทำอะไรผมเมื่อกี้คุณทำอะไรผมโอ้โหอุ้ยกองทัพกองทัพ
ลงไปปักครับข้างล่าง
อู้
ก็มันมีสปอนอยู่ว่าเราเพิ่งได้
อู้ มันมี spawn อยู่มันมี spawn อยู่
ถ้าเราไปปักท็อตได้แค่อันเดียวอ่ะแม่งก็ยิงไล่กูมาเลย
ขึ้นมา เข้ามา
ครับ
เข้ามา
โอ้โห
เข้ามา เข้ามาดิ เฮ้ยอย่างนี้อย่างเดียวไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าไม่เข้าโอ้ไปแล้ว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 นนท์ไปเก็บของไป
โอ้โหมึงให้
โอ้เก็บของบอกให้เก็บของบอกให้เก็บของ
เฮ้ยอ้าว แคมตาเซีย
ดาบ เหรอ
ไม่มันขึ้นเตือนอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยคุณทำอะไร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 ท่านชายทำไมถึงมาตายเร็วจังทำไมตายเร็วจังโอ้เหลือแค่มือเปล่าเหลือมือเปล่าเหลือมือเปล่า อุ้ยสวัสดีกันตะกี้ตัดตะกี้ตัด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  เหลือหัวใจครึ่งเหลือหัวใจครึ่งเหลือหัวใจครึ่งเหลือใจเดียวเออ ตาย
อ๋อรู้แล้วทำไม
ทำไม
แคมตาเซียเราไปนี่เผือไปถ่ายในไดซี
เอ้า เต็ม
มันต้องถ่ายแล้วลงไดดีดิ เฮ้ยแล้วทำไงอะให้มันถ่ายคลิปแล้วลงไดซีอะ
ก็มันมีให้อันนั้นไม่อยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
เลือกอะ
มันถ่ายแล้วมันลงได้ดีเลย
ของข้าไปลงในสี่
<coughs> เอ้ยไม่เออใช่ถ่ายแล้วมันไปลงได้ซีทำไมอ่ะ
ข้า ก็ไปลงในซีไงทำไม
มันลงได้ซีแล้วพื้นที่เราน้อยไง
อ๋อแล้วตอนนี้ก็คือหยุดถ่ายแล้วใช่ปะ
เออแล้วคลิปก็หายแล้วด้วย
อ้าว กาม กลามไม่เป็นไรเอาเขา part 2ก็ได้ เดี๋ยวก็ค่อยไปเคลียร์กันทีหลังงั้นก็เดี๋ยวผมถ่ายคนเดียวก่อนละกัน
เออ
เฮ้ยนนท์ไปอัญเชิญไอ้ดำไปดิ
ฮะ
ปิดแคมตาเซียแล้วเชิญไอ้ดำมา
ปิดแคมแล้ว เอ้าไอ้กอนมาไม่เอาเราไม่เอาเข้า
เนี่ยเอาไอ้ดำอ้าวดำ
อ้าวดำหายอย่าบอกนะไรเดอร์ดับ เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นไอ้ดำในสกายวะ
ก็ดำมันออฟไลน์
อ๋อแล้วมัน on ไหมสรุป
ไม่รู้ ง่ายๆแล้วง่ายๆไม่รู้
พื้นที่ไดซีกูเต็ม ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้อยู่กรุณาช่วยบอกหน่อยนะครับว่าทำไงให้ถ่ายแล้วมันลงได้ดี
มันน่าจะมีให้ย้ายอยู่แหละอย่าไปดูมัน นะ ไปขึ้นกลับบ้าน โอ้มาช่วยกันปูดินกันเลยเฮ้ย
แป๊บกำลังลุยเหมืองด้วยท็อต
ผมได้โคเพิ่มมาเนี่ย
เฮ้ยเรเดอร์เจอทอง
ขุดดิ
จะขุดไงล่ะมีท็อตอันเดียวอ่ะ
เจอทองก็ต้องขุดนะโอ้ยแมวกัด
อือ อ่ะเอาหาเรื่อง
นะเรามีกระดูกเราต้องทำอะไรเอ่ย บอกให้มาช่วยกันปูดินก็เล่ร่อน
หาเรื่องอะ สเกลมันหาเรื่องอยู่แป๊บนึง เออได้กระดูกแล้วเว้ย
กระดูกมี15อันเอามาอีกเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
อ่ะ งั้นก็
เดี๋ยวเราต้องขยายเนื้อที่
เอ้ยเอ้ย
โอ้เกรียนเลยนะ
มันไม่ได้ไงมันมีให้จีจีต้องจี
ไปขุดดินมาซะ
มีแต่เนี่ย
ปลูกต้นไม้แล้วไปขุดดินซะ นะโอ้โห45อันนุ่น แน่ไม่โตให้รู้ไป นนท์เดี๋ยวฝาก คราฟขวานหน่อยขวานที่ขุดหินที่ขุดดิน pickaxe อะ
อ่าฮะ
คราฟไม้หมดเลยดาบด้วยคราฟไม้ครบชุดเลย
เอาเป็นแบบไหนหิน
ของหินของหิน เดี๋ยวเอาไม้ให้
ไม่เป็นไรมีไม้แล้ว
นี่พวกนี้โตได้โตดีครับโตได้โตดี
โคตรชอบเลย texture pack
โตได้โตดีโตได้โตดี
อยากถ่ายคลิปจังเลย
นี่โตได้โตดีโตได้โตดี
ใช้ CM มาทำไงดี
นะเขาเรียกว่าโตได้โตดีเลยนะดู คนชอบมาดูนะโตได้โตดี
เรเดอร์ได้ละ
มาครบชุด ดาบะ โอ้โหลดเลยเห็นไหม
งั้นเอาอันใหม่ไป
โอ้โห ฟาดหน้าเดียว เอ้ยจะตายแล้ว
อะไรใช้นี่ตบ
ช่วยกันตัดไม้หน่อยก็ได้นะ โอ้
心ぬるぬる異教の神々。私もあなたも怖がりの物好き。形ぬるぬる異教と逃げれば、私とあなたはエテカでおデート。楽しいね、焼けるぞ溶けるぞ。生き物じゃない。心ヒヤヒヤ、それでも好きです。私が一番欲しいのは内緒よ。姿パヤパヤ、それでは行きましょう。私に一番似合うかな不条理。鏡にはタンタンタンなど映らない。欲望は言葉にしなくちゃ。ほら消えちゃうでしょ。太陽が眩しくて闇の方が無限。太陽が眩しくて闇の方が素敵。 I wanna 燃えよコントロールできて KO 燃えるような気持ち。我々やれやれ世界は枕ポカポカ無謀な神々。私とあなたと目的が違うの。絆ムカムカ無理やりされがち。私があなたを守るけどポピンチ。おかしいな、逃げるぞ不滅ぞ。狙われてる。とばりおりおりここまで来ました。私は黙ってて命を蹴散らす。ほむらメラメラここではダメです。私に黙ってスカートはしないで。
むならしましょうね。願わくば跡形もなくね。いらないでしょう。現在なんと危険だった光もをください。現在なんと危険だった光もで刺激。 Madness madness you are the madness 呼べばほど過激です。 Madness madness I knew it madness 呼べばきっとおしまい。はゆることやるらと。